4 5
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับชมช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ
มาดูกล้วย
ป้าอรบอกว่าให้มาดูกล้วยค่ะ FC
กล้วยบ่มไว้เด้อพ่อแม่พี่น้องนี่ดินี่ดิ
เพิ่นเฮ็ดหยัง ใส่ นี่บ่ยังบ่สุกซ้ำ
มันเป็นมะ
อู้หน่วยมันตึงๆเนาะ
หน่วยตึงเป็นมะกล้วยหามเด้อป้าอรบ่มใส่นี่เนี่ยใส่ฟาง
เพิ่งหามมื้ออื่นจังสิสุก
นี่เด้อเป็นกล้วยหามนี่ ป้าอรคิดว่าสิเฮ็ดกล้วยบวชชีเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะ คุณ FC กดคอมเมนต์เข้ามาเบิ่งเลยเด้อค่ะเด้อ กดคอมเมนต์เข้ามา ตำหนิป้าอรก็ได้เด้อค่ะเด้อป้าอรก็สิบ่ถือซาดอกเนาะเพราะว่าเฮาก็ อยากเฮ็ดบุญน่ะเฮ็ดจังใดมันสุกได้ซ้ำนี้ ป้าอรก็เลยตัดสินใจเด้อค่ะเด้อเฮ็ดกล้วยบวชชีนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ กล้วยที่ป้าอรตัดมาถ้าคุณ FC ได้ดูคลิปป้าอรก็จะได้เห็นนะคะ ทั้งหมดก็มีอยู่6หวีนะคะ แต่ป้าอรจะทำไปประมาณ สัก4หวีนะคะ4 หวี
ลองเลือกเอาหน่วยที่มันสุกเฮ็ด
นี่ค่ะหวีอย่างนี้ป้าอรว่าจะเอาไว้ก่อน เนี่ยนะคะ
เลือกหน่วยมันน่ะนะเลือกที่หน่วยไปตะเฮ็ดน่ะ
น้องแหม่มบอกว่าให้เลือกเอาหน่วยสีเหลืองๆมาสั่นมาโอเคค่ะ
แม่น
ตามนี้นะคะ เดี๋ยวจัดให้นะคะ จัดให้จัดให้ จัดแล้วเด้นี่เอาตัดต้นตัดแล้วแหม่มมาทายเอาไปว่าตัดแล้วนะ นี่ตัดแล้ว ตัดแล้วเด้อค่ะเด้อ
ล้างบัดนี้
นี่ค่ะตัดล่างก่อน จังสิมาต้มเนี่ยค่ะ
อันนี้คือเบิ่งจาก YouTube บ่
แมนนี่เดี๋ยวมาล่างก่อน
ป้าออนศึกษาจาก YouTube
ล่างกล้วยก่อนแล้วก็ต้มเนาะนี่ดิมันเป็นกล้วยเฮิมเด้อพ่อพี่น้อง เพิ่นว่าอันต้มมันจังสิบ่ฝาดเนาะเดี๋ยวถ้าลองซิมเบิ่งมันสิฝาดบ่ฝาดก็ได้เนาะเฮ็ดจังใดมันสุกนำบ่ทันได้สั่นต้องเอาสูตรนี่ กล้วยบวชชี ต้มประมาณ20 ถึง 30 นาทีนะคะให้กล้วยมันแตกเนาะให้กล้วยมันแตกก่อน มันก็จะได้เศร้าฝาดนำเพิ่นว่าว่า
คือบ่ถอดออกในหมวกเมือกนำบ่ร้อนบ่เอาบ่
บ่ฮ้อนมันบรรยากาศมันอยากเป็นหนาวหนาวเด้มื้อนี้ เป็นหนาวหนาวพ่อแม่พี่น้อง เด้อ ถ่ายเพิ่นถ่าย FC เบิ่งแน่นี่ มะกล้วยพอดีเฮิม ตอนก็เลยตัดสินใจแล้วนี่ตัดสินใจ
ตอนแรกว่าสิเฮ็ดหยัง
เป็นเรียกว่าสิห่อข้าวต้ม มันเฮิมมันก็ห่อบ่ได้
กล้วยบ่สุก
ต้มให้มันกล้วยมันแตกให้มันสุกสักก่อน ประมาณ30 นาทีพอละ นี่ ก็มีสองอย่างนะคะสองอย่างวันนี้จะทำ ไป ร่วมนะคะร่วมบุญที่นาลุงพลป้าแตน ก็จะมีกล้วยบวชชีแล้วก็นึ่งข้าวเหนียวดำนะคะ นึ่งข้าวเหนียวดำมูนข้าวเหนียวดำพ่อแม่พี่น้อง ไป ให้ FC เบิ่งดูคุณแม่เอ้ย
ใส่
คนละแซ่ไว้คนละข้าวเหนียวดำ
อ๋ออันนี้คืออุปกรณ์นะคะ
อุปกรณ์มีหยังกระทายเพิ่นเบิ่งแหน่
อุปกรณ์เตรียมนะคะ FC
เฮาเฮ็ดจริงทำจริงได้เฮาตั้งใจละเนาะเฮ็ดจังใด
ใบเตยหอม
เออ
น้ำตาล กะทิ หลายกระปุกอยู่หลายกล่องอยู่
นั่นข้าวเหนียวดำกันเพิ่นเบิ่ง
นี่ข้าวเหนียวดำซื้อมาถุงละโลบ่เนี่ย
แม่นถุงละโล
โลเท่าไหร่นี่
โลละ50 บาท
เบิ่งพี่น้องเพิ่นแซ่ข้าวไว้พุ่นน่ะ
บาดนี้แซ่นี่ แซ่นี่ ทั้งหมด แช่ประมาณ4
พุ่นน่ะ
โลทั้งหมด ข้าวเหนียวดำน่ะ4 โล
ใส่ในหม้อนั่นอีกนะคะ
ทายเพิ่นเห็นบ่นะคะ
ผสมข้าวขาวบ่
ฮะ
ผสมข้าวขาวบ่
แม่น ข้าวเหนียวดำ โลหนึ่งข้าวขาว2 โล
อันนี้แซ่ข้าวเหนียวดำแซ่ข้าวเหนียวขาวอยู่ใส่
โอ้ยล่นน้ำ
ผสมกันแล้วบ่
ใส่แล้ว
ผสมกันนะดูค่ะ
โอ้แม่มปิดไปเนี่ยมันไงวะ
สาม เป็นเกือบ10ผลบ่ จักโลก็4-5 โล
ข้าวเหนียวดำ โอ้คือไงเดี๋ยววะ
เอาก็มันนี่ลุงเนาะ
น้ำล้นเอาไหมเอามันน้ำออก ข้าวเหนียวดำนะ4 โล ข้าวขาว 8 โล รวมทั้งหมดจักโลบัดนี้
เท่าใดก็เท่าใดก็
ข้าวเหนียวดำนะ4 โล
ขาวเด้
ขาวนะ8 โล
ปาดก็12ตัว
ก็ประมาณนี้12 โล มื้อนี้หั่น
ไปเอามาแล้วบ่หวดอ่ะ
ยังเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้มกล้วยไว้ก่อน
ต้มไว้เลยไปเอาไปเอาไปเอาจะดึก จะได้นึ่งสองหวดพรุ่งนี้เช้าสองเตาทั้งนั้นไม่ทันแน่นอน น้องย่าพากับหลานย่าพามาเยี่ยมปู่ผ่องนะคะ ตอนนี้ อยู่ในบ้าน ปู่ผ่องก็ยังไม่นอน นอนคุยกันออมออมแอมแอมอยู่เพิ่น
ดังฟืน หม้อกำลังฮ้อน นึ่งไปเรื่อยๆ ต้มไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมาดูหม้อต้มเด้อพ่อแม่พี่น้อง ต้มกล้วยเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ กล้วย ป้าอรก็สิต้มจนกว่ามันสิแตกเนาะ จนกว่าอันกล้วยสิสุกพุ้นละพ่อแม่พี่น้อง นี่ค่ะ กล้วยเหิมเด้อค่ะเด้อ กล้วยเหิม ต้มก็สิประมาณ 30 นาทีพุ้นละ ฟืนก็ฟืนธรรมชาติพ่อแม่พี่น้องนี่เด้ ประหยัดต้นทุนเนาะค่ะเนาะ ต้มจนกล้วยมันสุก กล้วยมันแตกพุ้นละ ก็สิมานอกน้ำเย็นพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดตามสูตรยูทูบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จักสิกินได้หรือบ่ได้พ่อแม่พี่น้อง เอา ถ้าลุ้นเด้อค่ะเด้อ ว่าสิแซ่บบ่แซ่บก็ได้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับศรัทธาของเรานะคะ ทำบุญเนาะค่ะเนาะ ก็จะมีน้ำตาลนะคะ แล้วก็กะทิเตรียมไว้นะคะ น้ำตาลกับกะทิก็งบประมาณก็ 300 บาทนะคะ น้องแหม่มนะคะ เป็นคนซื้อกะทิกับน้ำตาล นี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง กะทิก็ได้ งบน้องแหม่มเป็นคนจ่าย กะทิกล่องนะคะ กะทิกล่อง ก็มีทั้งหมดนะคะ กะทิกล่องเล็กก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 นะคะ ทั้งหมด 10 กล่องนะคะ รวมกับกล่องใหญ่ กะทิกล่องเล็กเนี่ยก็ 20 นะคะ กล่องใหญ่นะก็ 25 แล้วก็มีน้ำตาลทรายแดงด้วยเด้อพ่อแม่พี่น้อง น้ำตาลทราย จักแดงบ่แดงเบิ่งเอาพ่อแม่พี่น้องนี่ ตอนวันน้ำตาลทรายแดงนี่ออกสีเหลืองๆ นี่เนาะ อันนี้นะคะ ถุงละครึ่งโลนะคะ เบิดร้าน เหมาเบิดร้าน มีอยู่สี่ถุงเด้อพ่อแม่พี่น้อง มีอยู่สี่ถุง นี่ค่ะ มีอยู่สี่ถุง ป้าอรเหมาเบิดร้านเลย ร้านค้าเพิ่นขายของชำอยู่ข้างๆ บ้านนี่ ทั้งหมดนะคะ นี่นะคะ 4 ถุงเด้อน้ำตาล ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน งบนะคะ ก็มีใบเตยด้วย เตรียมนะคะ รวมมิตรนะคะ กับข้าวเหนียวดำนะคะ ที่ป้าอรแช่ไว้ เพื่อที่จะมูนนะคะ นี่ค่ะ อุปกรณ์นะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวป้าอรจะถ่ายให้คุณ FC เห็นนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ กดติดตามช่องป้าอรพี่สาวลุงพล หรือช่องปู่ผ่องย่าพาแฟมิลี่นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย